นี่ไงครับ ตะเพียนหรือเปล่าเขาลงไปทำอะไรครับ เขาลงไปทำอะไร ดูปลาใหญ่ครับ เอ้าโดนปลาอะไรครับนี่โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องที่ชื่นชอบการตกปลาทุกท่านนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมผม countryman นะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาตกนะ บ่อเพื่อนๆสมาชิก นะครับของผมนี่แหละมาที่นี้ก็เป็นบ่อที่อยู่ในเขตอำเภอ นิคมคำสร้อยไออำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะครับอันนี้เราเรียกว่าภูเจ้าก้อนะครับภูเจ้าก้อ ตรงนี้ก็จะเป็น กังหันลม นะครับอันนี้เป็นรอยต่อระหว่าง ร้อยเอ็ดกับมุกดาหารนะครับ บ่อที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับเป็นบ่อของน้าแลบนะครับเนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับตรงนี้ ไม่ได้อ่อยปล่อยธรรมชาติเช่นเคยนะครับ อ่าผมจะลงฝั่งโน้น นะครับบ่อก็มีหลายลูกครับลูกที่หนึ่งลูกที่สองตรงนู้นแล้วก็นี่ลูกที่สาม มาดูผลงานกันเลยครับผมกับน้าแลบเป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้เล่นไม้ตายนะครับสามหก น้าแลบเขาเล่น บาลานซ์สามหกเหมือนกันนะครับ เล่นไม้ตายก่อนนะครับวันนี้ มาเริ่มกันเลยครับ หาปลาตัวแรกใครจะได้ก่อน นั่งสบายๆครับทีนี้ อืม <laughs> อย่าแย้มนะอย่าแย้มนะ <laughs> มันขยับ มีปลามาเล่นครับมีปลามาเล่นแล้วครับ เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ นี่ไงครับ ตะเพียนหรือเปล่า ตะเพียนครับแหมว่าแล้วครับ ปลาตัวแรกปลาตัวแรก ฟี่นะครับไม่ใช่ทอฟฟี่ เมื่อกี้ทุ่นหายมันเต้นจมหายเลยปลายตะเพียนนะครับ นี่วะ เพราะมันเล่นอยู่ ปลาตะเพียนล่ะเล่นคือกันอยู่ โดนวะ สุย <laughs> อะไรสุย ออกหายเลยวะ มาขึ้นต่อ อืม ลมปุ๊บเลยวะ โดน มันหาย กระชับกระชับ กระชับเราบอกหรือมันกระชับเรามันหรือมันบึ้นลงเลย วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีนะฮะ เอาหาย <laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะตะเพียน ตะเพียนสายจวด กองจองทุนไม่ได้เอามานะครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้ชาร์จแบต ไม่ได้เตรียมตัวครับวันนี้เฉพาะกิจนะครับ รีบ มาก็เที่ยงแล้วนะครับ กำลังพอดีเลย ถอนครับ ถอนครับ ซอยยิกๆแล้วถอนครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขานี่แหละ ถ้าซอยยิกๆแล้วถอน จับตัวใหญ่เธอเดียวเลยป่ะ จับตัวใหญ่เธอเดียวเลยนะ อ๋อ จับโทฟี่เลย ถอนหมดดอกอือ มีพลาดมีพลาด ตะเพียนเขา <laughs> มีตะเพียนก็ต้องมีนวลจันทร์นะครับ มาคู่กันนะครับ ตะเพียนกับนวลจันทร์มาคู่กัน ต้องมีสัตว์ใหญ่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น balance ไปแล้วนะครับ ลองตก balance ดู เพิ่มความ อรรถรส
Okay.
โอ้ยบักแตงโม โอ้บักสมโอ โอ้ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เล่นอยู่นะครับเมื่อกี้ เปลี่ยนเป็น balance แล้วก็จะ แบบหนึ่งนะ แหมก็ไม่โดนครับถอนครับ <laughs> มันกินเหยื่อยิบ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 นะคอยตอดกินนะ ที่นี่เหยื่อมันผัดลอยไปลอยมามัน balance เหยื่อที่ลอยเนาะ เวลามันสอนที่ลอยคือมันคือไม่ตายเหยื่อนี่คือ <laughs> นี่ไงครับโดนแล้วครับ balance <laughs> balance ตัวแรก เต็มปากบนครับ โอ้สับโหดครับฝั่งโน้น ไม่โดด อะไรวะเริ่มคอยแล้ววะ ของใหญ่วะ กินคล้ายๆปลานิ่นวะ ปลานิ่นปลาปากหน่อย ว้าว เทียบกันเขาว่า นี่นะ นี่เปลี่ยนระยะมาที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง เปลี่ยนระยะสั้นลงแล้วนะครับเป็นไม้ตาย สองจุดหนึ่ง ครับ เปลี่ยนระยะดูบ้างครับ เขาลงไปทำอะไรครับ เขาลงไปทำอะไร ดูปลาใหญ่ครับโอ้โห ตอนนี้ โอ้ ใส่ละปลาใหญ่วะ โอ้โหครับนี่ครับ คราวที่แล้วทิ้งโทรศัพท์เข้า โอ้โทรศัพท์ล่ะ โทรศัพท์ล่ะ โอ้ ไม่เป็นไรครับอากาศมันร้อนครับคนเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้ซึบะสอง สองหนึ่งอยู่นะครับ ไม่ตายสองหนึ่งแล้วตอนนี้ครับระยะสองหนึ่งแล้วครับ พีชีพเลยครับ เซียนแลบเมื่อกี้ครับพีชีพเลยจานแลบ หาเรื่องเฮฮามาให้เล่นครับอากาศมันร้อนครับ ตอนนี้ตกปลาขาวนาเล่นครับเป็นไงล่ะครับตอนนี้ครับนี่ ปลาขาวนาเล่นแล้วครับ จะได้ไปปิ้งครับจะได้ปิ้ง ดูเราไปมันเล่นเลยครับ ขาวนา ครับ นี่อร่อยมากครับปลาชนิดนี้ กินกับน้ำพริก แจ่วนะครับ ส้มตำ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาโรยเกลือหน่อยนะ ปลาแหลบก็เสียสละกระโดดน้ำให้เราดูนะครับเพื่อเป็นการสร้างสีสันนะครับ งวดที่แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์แล้ว โอ้คลิปก่อนนั้นเขาก็ทิ้งโทรศัพท์นะครับไปดูได้ครับค่าคันห้าสิบบาทนะครับ ที่มีน้ำเน่าเมาปากเป็ดนะครับ นี่ครับโดนอีกแล้วครับอ้าวนี่ปลาอีไทยครับ <laughs> โอ้โห ปลาอีไทยปากเล็กมากนะครับ ฮะ <laughs> โอ้โห เกือบได้กระโดดน้ำเหมือนจานแลบครับ ปลาอีไทยครับบ้านผมเรียกอีไทยครับ เอ๊ะ ให้มันคุ้มกับที่ จานแลบแกตกน้ำเลยนะครับวันนี้ครับ จานแลบแกจะเอาของใหญ่ขึ้นให้ดูครับวันนี้แกได้เล่นน้ำแกสื่นแล้วครับแกสื่นแล้ว <laughs> สดชื่นนะครับ นี่ครับ ปลาที่กระโดดน้ำตามเมื่อกี้ครับ ลากคันตกน้ำได้ครับ อย่าประมาทนะครับปลาตัวแค่นี้ เงียบเลย ปลาเล็ก สงสัยตกใจหรืออะไร ตกใจเพื่อนมัน โดนกินเมื่อกี้นี่ อย่างเงี้ยได้ทีละตัวสองตัว มันก็จะเงียบนะครับปลาเล็กอะไรๆๆ มันก็ได้เลย มันมันตกใจนะตกใจที่เพื่อนมันโดน โดนโดนโดนเป็ดเกี่ยวนะ หรือเปล่านะ อืม กินดี กินดีแต่ไม่มีปลา ดีแต่ไม่มีตัวครับเพราะว่าสับไม่โดนสักทีครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องหยุดเพียงเท่านี้แหละนะครับ เอ้าโดนปลาเลยครับนี่ โอ้ยโดนเฉยเลย <laughs> ตัวสุดท้ายพอดีครับขาวนา กำลังจะเก็บ พอดีว่าเจ็บนะครับโดนข้างมันนะครับ โอ้โดนปากอยู่ครับเข้าปากเฉยเลย พอดีชิงหน้ายาวนิดนึงครับเป็นไม้ตายนะครับชิงหน้ายาวนิด ก็ขอเก็บของก่อนนะครับ วันนี้ปลารวมก็ได้พอได้ปิ้งอยู่ ได้หนุกหนานได้คลายเครียดกันนะครับวันนี้ครับ
Okay.
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ปลา พอได้กลับไปปิ้งอยู่นะครับ หลายตัวปลาเล็กปลาน้อยปลาตะเพียนนะครับก็ขออนุญาตแล้วก็กลับไปปิ้งเพื่อประทังชีวิตนะครับ นี่ครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ